สวัสดีเอฟซีติมแก่สุผู้สุคนจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องเอาดอกจานไปซุปใส่กับปลาทูลองกินเบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง การซุปดอกจานนี่ก็เป็นเทื่อแรกของข่อยเด้อจ้าพี่น้อง เนื่องจากว่าข่อยเป็นคนสะออนดอกไม้อยู่แล้วจ้า ไปเห็นดอกจานอยู่ไสก็สิถ่ายรูป แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิป เพิ่นบอกว่าเอาไปซุปกินกะแซ่บเด้อจ้า เอาไปทอดใส่ส้มตำ เฮ็ดส้มตำกินกะแซ่บ ว่าซั่นว่า ก็เลยเกิดอาการอยากลองซะแล้วจ้าพี่น้อง ก็เลยเป็นเทื่อแรกค่ะ มื้อนี้ก็เลยพากันเกิดภารกิจตามล่าหาดอกจานค่ะพี่น้อง เห็นใส่ชุดแบบนี้ก็อย่าดราม่าชุดข่อยเด้อจ้าพี่น้อง มีเพื่อนคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าไปเก็บดอกจานชุดต้องงามปานนั้นเลยบ่หวา เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะจ้าพี่น้อง ชุดนี้ก็คือมาแต่หาหมอค่ะพี่น้อง ไปหาหมออยู่ในอำเภอเนาะจ้า หลังจากที่ออกจากอำเภอมาก็ตามหาดอกจานมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนได้มาเห็นต้นอยู่นาครูปิงค่ะพี่น้อง ว่ามันต่ำสุดแล้ว เห็นต้นหลายหลาย ดอกจานก็แต่อยู่สูงๆ ก็เลยมาเห็นต้นนาครูปิง ก็เลยพากันจอดแวะเอาจ้าพี่น้อง อันนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้า มาฮอดบ้านก็บ่รอช้าเด้อจ้าพี่น้อง ทำการเด็ดกิ่งเด็ดก้านเกสรมันออกเลยจ้า เอาแต่กลีบมันค่ะ โดยความที่เฮาบ่เคยกินเนาะ เฮาก็อยากรู้รสชาติมันว่าสิเป็นแนวใดหั้นนะพี่น้อง อยากลองนำกันบ่จ้า ถ้าผู้ใดอยากลองก็ไปหามาเด้อจ้าพี่น้อง ช่วงนี้ปลายเดือนกุมภา มีนา เมษายนนี่ ดอกจานก็คือบานหลายคัก ปีนี้ดอกจานบานหลายอีหลีเด้พี่น้อง บ้านข่อยไปหม่องใดก็เป็นสีส้มเต็มท่งไฮ่ท่งนาอยู่ แต่สะออนคือหยังนี่จ้า บ่ได้งามซื่อๆ เด้จ้าพี่น้อง สรรพคุณก็คักกะแน่อยู่เด้ ต้มดื่มแก้ปวด ถอนพิษไข้ แล้วก็ขับปัสสาวะ ขับพยาธิได้พร้อมเด้จ้าพี่น้อง แก้ท้องอืดท้องร่วงพร้อมเด้จ้า ไปอ่านเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แต่ละหม่องแต่ละบ่อนของต้นของดอกของแกนของรากเพิ่นเนาะ ใช้แต่ละอย่างสิบ่คือกัน หมู่เจ้าเข้าไปเสิร์ชเบิ่งเด้อจ้า ถ้าผู้ใดอยากใช้เนาะ ข่อยเข้าไปอ่านเบิ่งสรรพคุณเพิ่นก็คักกะแน่อยู่เด้ เด็ดแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เอามาล้างบัดทีนี้ ขนาดน้ำยังเป็นสีส้มบักงามหนึ่งจ้าพี่น้อง น้ำมันนี่ก็เอาไปเฮ็ดเป็นสีผสมอาหารได้เลยเด้เนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันสีส้มสดงามแฮงจ้า ล้างแล้วเรียบร้อย ข่อยก็สิมาต้มจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง ต้มบ่ต้องต้มโดนเด้อจ้าพี่น้อง ข่อยบ่รู้เนาะ ข่อยก็ต้มบักโดนหนึ่งจนว่าเปื่อยเอเล่ ตามจริงเฮาเอา 3 นาที 4 นาทีนี่ก็พอดีละค่ะพี่น้อง ใส่กับปลาทู ใส่เกลือลงไปนำ แล้วข่อยก็ใส่ปลาร้าลงไปนำเด้อจ้าพี่น้อง การต้มอย่าต้มโดนเด้อจ้า มันสิเปื่อยแฮงค่ะพี่น้อง มันสิบ่แซ่บจ้า มันสิเป็นเละๆ คือข่อยต้ม ข่อยจนได้เอามาต้มใหม่ตั๊ว ต้มแล้วเรียบร้อยเตรียมท่าค่ะพี่น้อง เก็บผักนางตางหญ้าไปใส่ก่อนนะจักหน่อย ผักก็สิใส่เป็นผักชีป้อม ผักหอมเปรย์ ผักหอมสะแงะนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เก็บเอาในสวนเฮานี่ล่ะจ้า มาทางครัวก็ข้าวคั่วเบิด พระเอกก็เลยได้ทำการคั่วข้าวคั่วใหม่จ้อยจ้าพี่น้อง คั่วใหม่ๆนี่ล่ะมันจั่งหอมเนาะจ้ะพี่น้อง การทำก้อยทำลาบหรือว่าซุปนี่ ถ้าใส่ข้าวคั่วใหม่ๆนี่คือหอมคักเลยจ้ะ ข้าวคั่วพริกป่นนี่ใส่ใหม่ๆนี่หอมดีแซ่บขนาดจ้ะ เอาปลาทูใส่แล้วเรียบร้อยก็ตำๆๆค่ะพี่น้อง ก็เอาดอกจานที่เฮาต้มแล้วเรียบร้อยนี่ล่ะจ้ะ คันต้มโดนมันก็สิเปื่อยเอเล่ คือข้อยนี่ก็บ่ได้ต้องตำยาก แต่ว่าข้อยว่าต้มส่ำ 3 นาทีนี่พอดีเด้อจ้ะพี่น้อง เวลาเฮาเอามาตำมันสิแซ่บ ตำยั่วๆ แล้วก็ปรุงบักพริกเข้าไปค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่หลายหอมหลายเด้อจ้ะข้าวคั่วนี่ แล้วก็ใส่ผงชูรสแป้งนัวลงไปเนาะ ข้อยก็สิบ่ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าอีกเด้อจ้ะ เพราะว่าข้อยต้มลงไปนั่น ข้อยก็ใส่เกลือใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วเรียบร้อย ตำยั่วๆลงใส่กันเลยจ้ะ ผักหอมก็เอาใส่ลงไปนำกันเลย แล้วเรียบร้อยได้บาดนี้พี่น้อง ชิมเบิ่งซั่นตั่วบาดทีนี้ รสชาติพี่น้อง ออกขมแหน่นิดนึงเด้อจ้ะพี่น้อง เจ้าของชิมมันก็ออกขมเนาะ แล้วก็หอมๆมันๆปลาทูใส่กันกับปลาทูเข้ากันบักอย่างคักจ้ะพี่น้อง พระเอกซิมรอบแรกบ่ฮู้ ซิมอีกรอบสอง แซ่บอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าให้ติดใจคือสิบ่ติดใจหรอก ลาวเป็นคนบ่มักกินขมปานใดจ้ะพี่น้อง หน้าตามันก็สิคือซุปหน่อไม้เลยจ้ะ หน้าตามันนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติมันนี่สิออกขมแหน่ ดอกจานสีส้มๆต้มออกมาแล้วจั่งใดจั่งเหลืองเออเฮอ คือหน่อไม้นี่แหมพี่น้อง นี่จ้า แล้วเรียบร้อยล่ะ มาสิชิมให้เบิ่ง มากินนำกันค่ะพี่น้อง คุยกับข้าวเหนียวกัดบักเขือใส่ก็เข้ากันบักอย่างคักอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บอยู่เด้อจ้ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปให้จนจบ ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คลิปเฮ็ดดอกจาน ซุปดอกจานของเฮาประสบความสำเร็จอยู่จ้า แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า